สวัสดีครับ นี่เดี๋ยวรีวิวนะครับ ให้ดู ตั้งศูนย์ให้ลูกค้าเห็นนะครับ มีลูกค้าถามมาหลายคนนะครับ เรื่องตัวเลข โอเค อันนี้ อันนี้เครื่องหมุนอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดหินเจีย ยังไม่ได้เปิดหินนะครับ ตัวเลขอันนี้ครับ ตัวเลข ตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ เปิดหินเจียให้ดู เครื่องมันไม่สั้นครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง โดยประมาณ นี่ครับ ตัวเลขตรงครับ เครื่องนิ่งครับ อันนี้ลูกค้าส่งมา ให้ก๊อปนะครับ